อันนี้ก็ อ่า เขาเรียกเป็นการทดลองอ่ะเนาะเข้าใจนะครับเป็นการทดลองมันอาจจะไม่ปกติ เหมือนกับที่นี่มานะครับนะนะครับวันนี้นะครับ ก็เลยบางครั้ง เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเรื่องต่างก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอ่ะนะครับ วันนี้ก็คือว่าจะเป็นการทบทวน สิ่งที่ผ่านมานี่แหละทบทวนครับนักเรียนอาจจะเคยเจอมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับหน้านี้หน้าไหน หน้าหนาวใช่ไหม ที่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันมีภัยอะไรต่างตามมาไหม
ไก่ก่อน
ฟ้าถล่มฮะ ฟ้าถล่มโอ้โหหน้าหนาววันไหนฟ้าถล่มจะใช้พายุนี้ เอาหิมะถล่มหิมะถล่มที่บ้านมีหิมะใน อ๋อ ฮะ ลูกเห็บเออลูกเห็บก็ พอนิดหนึ่งนะครับนะแต่จริงแล้วถ้าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติจริงอ่ะนักเรียนคิดว่า มีภัยพิบัติอะไรที่มันรุนแรงมากในประเทศไทยอ่ะ อ่ะ สึนามิ
น้ำท่วม
น้ำท่วม พายุลม แผ่นดินไหว โอ้ อ่ะ ก็ จะเป็นการให้นักเรียนนะครับ ได้ศึกษาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับทำข้อสอบก่อน นะครับนะข้อสอบก็นักเรียนเคยผ่านมาแล้วนะครับสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ทำเลยนะครับ อ่า
ถูกคนยาว
ให้เวลาทำสิบนาทีนะ นะครับ สแกนแล้วก็ลงชื่อนะครับ ชื่อจริงนะครับไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะครับแต่ถ้าใครชื่อเหมือนคนอื่น ซ้ำกันก็ใส่นามสกุลเอา สแกนเลยครับ
ลาย
ด่าดิ ทำงานนี้ เดี๋ยวนะครับลงชื่อแล้วก็ มาเลยนะครับ เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ชื่อก็ได้นะคุณไม่ใส่นามสกุลก็ได้ถ้าชื่อไม่เหมือนกัน ถ้าชื่อซ้ำต้องใส่นามสกุล นะครับ ลงเลยนะครับนะครับ แล้วก็รอเวลา
เฮ้ยในหัวโล้นอ่ะ
ชื่อจริง ไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะครับถ้าชื่อไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับถ้าชื่อซ้ำก็ใส่นามสกุลเอา
ไม่ไม่มองใหม่
นะ เสร็จแล้ว
ไม่เคยทำเลย ไปสอน
ถามเยอะเนาะตอนนี้ ถามเยอะเนาะได้ทุนแล้วก็ลาเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรไปใช้เงิน ไปใช้เงินไง เออรีบไปใช้เงินก่อน เดี๋ยวเราจะเล่า รีบใช้เงินก่อนนะ นะครับ นะครับ
เรื่องเพศอะไร
ให้เวลาสิบนาทีนะ
ไม่ได้มีแต่
หลังจากที่กดเริ่มแล้วให้เวลาสิบนาทีนะครับ เสร็จไม่เสร็จนะครับก็จะยุติ นะครับเสร็จไม่เสร็จก็จะยุตินะครับ พร้อม
เออ ค่ะเราแต่งตัวอยู่
แต่งตัวให้แต่งตัวมาจากบ้าน
เสร็จแล้วค่ะ
โรงเรียน โรงเรียนคือ นะครับ พร้อมห้า สี่
มึงแต่งตัวเหมือนกันเหรอ
นี่คือข้อเสียใช่ไหมเนี่ย
กูไม่หลุดดีกว่า
ไม่เป็นไร อันนี้คุณไม่ใช้เน็ตโรงเรียนนะ สามสอง ไปนะครับ จะให้แค่ ใช้โชว์ แค่ห้านะครับให้เวลาสิบนาทีก่อน ให้เวลาสิบนาทีนะครับ ให้เวลาสิบนาทีนะ ครับหมดสิบนาทีก็คือ นะครับยุตินะครับจะยุตินะครับ นี่คืออะไร อันนี้ถือว่า ถ้าพอไม่มาก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราก็มีคลิป เนี่ย ส่งให้อยู่แล้ว มีคลิปมีรูปภาพส่งให้ เราเวลามองโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะนักเรียนเนี่ยโทรศัพท์มืดมืด ไม่เห็นได้ยังไง โทรศัพท์เนี่ยมืดมืดมองไม่เห็นเลย นี่ต้องตัดของเรียนเลยนะ แบตหมด หายหมดไปภาพนี้ แบตไว้บ้างนะ เวลาสิบนาทีนะครับ สิบนาทีนะ
เอาโจมตีอะไรเนี่ย ทำอะไร อ๋อ มันเป็นโรคอะไรของเพื่อนได้ แต่ว่าเลือกไม่ได้นะมึง
นักเรียนนี่
เลือกได้ กูเลือกมึงเลือกกู ขวานระวัง กูเลือกอะไร แล้วทำไมต้องเลือกกู
ก็ดูกับเพื่อนแล้วก็ ดูกับเพื่อนแล้วก็ ช่วยกันตอบก็ได้นะครับ กรณีที่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มากูจะกดละ ต่อไปกู
อะไรเสกเวนี่คืออะไร
เออน้ำท่วมเหรอ
โอ้ยเขาให้ใส่ชื่อ
ยังไม่ทันอ่ะรีบกดเกินอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอ่ะ ผ่านไปห้านาที ผ่านไปแล้วห้านาที ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ
อันแรก กูไม่เคยจะ
เนี่ยเพื่อเป็นการประหยัดนะครับกระดาษนะครับก็เลย ให้ทำในออนไลน์นะครับ แล้วก็ลองทดสอบเน็ตโรงเรียนดูว่า สะดุดไหมเนี่ยไม่สะดุดนะ ไหลลื่นอยู่นะเน็ตเป็นล้านอาจารย์ ใช้ได้อยู่นะครับ ติดตั้ง Wi-Fi เอ้ยตั้งรหัสครั้งเดียวแล้วเราก็ใช้ได้ทั่วกันเลย
เย้ขอบคุณคะแนน
อีกสามนาที นะครับอีกสามนาทีนะครับ
ก็ได้เหมือนกันแหละวะกูก็เอาคืนมึงได้เหมือนกันแหละ ไอ้สัตว์ เอ้า ติดออก
มันมัน
มันออกมาแล้วมันเข้าไปก่อนไม่ได้แล้ว ไม่มันต้องเริ่มใหม่ดี หมดแล้ว ถ้าเราข้อสอบก็จะหาลงง่าย แต่ถ้าถ้าเกิด
เอาเลยครับ อ่ะฟังเพื่อนนะครับ เสียงดัง
ความหมายของอุทกภัยนะคะ ภัยที่เกิดจากน้ำท่ว เป็นเหตุการณ์ที่น้ำท่วมพื้นที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งเป็นครั้งคราวค่ะ เนื่องจากมีฝนตกหนัก หรือมีหิมะละลาย ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดนะคะหนึ่งฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานค่ะสองน้ำทะเลหนุนค่ะสามสิ่งกีดขวางทางการไหลของน้ำค่ะ
เออ เอามาศิลปะมันก็ได้มันสวย
การป้องกันและการรับมือนะคะ
เข้าใจปะ
หนึ่งวางแผนการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่าอย่าอย่าอูอาอูอูอาอา
สองเครื่องเคลื่อนย้ายของจากที่ต่ำเข้าที่สูง สามนำทรายมาทำเป็นกำแพง สี่แจ้งข่าวให้ประชาชนรู้ล่วงหน้าค่ะ
ใช่ไหม ถ้ามองว่าสวยก็คือสวยแล้วอะไร
ค่ะขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
เรียนครูที่เคารพและสวัสดีทุกคนค่ะ
ใครวะ
วันนี้เราจะมานำเสนอมาจากที่เรื่องแผ่นดินถล่ม ปัจจัยที่ทำให้แผ่นดินถล่มสาเหตุจากธรรมชาติเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง สาเหตุจากมนุษย์เกิดจากฝนตกหนัก
ว่า นี่ก็โครงไก่ว่า อีที่ใส่เดียว
ปัจจัยอื่นเช่นภูเขาไฟระเบิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นใต้ดินนะคะ
ชื่อเพลง
การขุดดินบริเวณไหล่เขาลาด ชัน การทำถนนก่อสร้างอาคาร การดูดทรายจากใต้น้ำ การสูบน้ำบาดาลค่ะ ผลกระทบหนึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนบ้านเรือนเสียหาย สอง พื้นที่การเกษตร สภาพแวดล้อมได้รับความเสียหาย สาม ดินเสื่อมสภาพคุณภาพน้ำลดลง สี่ พื้นที่กักเก็บน้ำลดลง สาเหตุนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งวัน ระดับน้ำในน้ำห้วยสูงขึ้นรวดเร็ว
เดี๋ยว ต้องว่าลูก เออมาลูกกูรับไม่ได้
แผ่นดินถล่มคือภัยที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของดินหรือ ดินลงมาตามลาดเชิงเขาในขณะหรือภายหลังเกิดฝน ตกหนักต่อเนื่องขอจบการนำเสนอ
สวัสดีครับจากกลุ่มแผ่นดินไหวนะครับวันนี้มานำเสนอเรื่องแผ่นดินไหวครับ อ่าแผ่นดินไหวมีสาเหตุเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกครับแล้วก็การแตกหักของรอยเลื่อนแล้วก็การเคลื่อนที่ของ อ่าใต้พื้นโลก การระเบิดของภูเขาไฟครับอ่าสถานที่เกิดส่วนใหญ่คือเขตแผ่นเปลือกโลกที่มักจะเกิดแผ่นดินไหวเช่นเขตวงแหวนไฟครับอ่าผลกระทบจากการ เกิดแผ่นดินไหวคือความเสียหายต่อ สิ่งก่อสร้างแล้วก็ อาจจะมีการสูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้ครับการป้องกันก็คือ การสร้างอาคารที่ทนทานแล้วก็มีการฝึกซ้อมการหนีภัยแล้วก็เตรียมรับมือครับขอบคุณครับ
อาจารย์นะครับวิชานะครับผมแล้วก็เพื่อน พื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมกลุ่ม ไฟป่านะครับผมจะมา อธิบายจากที่ที่เราได้รู้กันเมื่อกี้นะครับผม สาเหตุของไฟป่านะครับผมก็คือมีคนไปจุดไฟในป่านะครับผมที่ทำให้เกิดไฟลุกลามขึ้นได้ ส่วนมากครับผมก็อาจจะเกิดจากไฟเอ่อฟ้าผ่าครับและเกิดจากธรรมชาติด้วยตัวมันเองครับผม ผลกระทบของไฟป่านะครับผมทำให้เกิดความเสียหายต่อป่าไม้ลดการเจริญเติบโตของพืชนะครับผมแนวทางการแก้ไขก็คือดูแลพื้นที่ในทางริมป่านะครับเพื่อสร้างแนวกั้นทรายล้อมรอบทำให้ไม่ไฟลามขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องเพิ่มความการระมัดระวังจากทั่วถึงนะครับผมก็ผมกลุ่มผมก็ขอจบการเสนอเพียงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวาตภัย อะไรนะการหมุนเวียนภายใต้เมฆในแนวดิ่งทำให้เกิดดังนี้ครับ
นะครับ แบ่งลักษณะวาตภัยได้ ห้าลักษณะนะครับหนึ่งพายุเขตร้อน สอง depression สามไต้ฝุ่นสี่พายุ หมุนเขตร้อน การป้องกันนะครับ ติดตามข่าวสารและพยากรณ์อากาศ วางแผนการอพยพ เก็บอาหารและน้ำไว้ล่วงหน้า ออกห่างจากวัตถุที่เป็นไฟฟ้า และไม่ใช้สิ่ง ก่อประกายไฟครับ ขอบคุณครับ
ดีครับ